พี่แจ็คสันหวังนะครับขอโทษนะครับพี่แจ็คสันหวังครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับทำคอนเสิร์ตนะครับนี่เลย Magic Man นะครับ True World Tour 2025 2026 in Bangkok นะครับกับ
จ้ะ
2 รอบการแสดงสุดยิ่งใหญ่กว่าครั้งก่อนนะครับปักหมุดนะวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับแล้วก็ยังมีวันเสาร์นะครับวันที่ 4 ตุลาคมนะครับเวลา 1 ทุ่มณ Impact Arena เมืองทองธานีใครมีบัตรตอนนี้บอกเลยว่าอุ่นใจได้ไปเจอแบบว่าพี่แจ็คสันหวังนะครับแบบว่าจัดเต็มแน่นอนกับคอนเสิร์ตนี้นะครับแน่นอนนะครับพี่แจ็คสันนะครับได้รับการความรักจากแฟนคลับอย่างท่วมท้นเพราะมีแฟนคลับไปรอรับที่สนามบินกันอย่างมากมายกับภาพนี้นะโห
อืม จ้ะ
ดีมากแฟนคลับก็ไปบอกว่าให้การต้อนรับคุณผู้ชม
คิดถึงอะเนาะเออ
อบอุ่นมาก ดูสิหลายคนมากนะ นี่เป็นแบบว่า
พี่แจ็คก็แบบ service สุดเอาจริงๆแบบว่าถ้ามีแบบล้านมือพี่แจ็คก็จะเดินแตะให้ล้านมือค่ะทุกคนค่ะ
จริง
<laughs> เนาะเอาจริงอะ
เรียกว่าเป็นแบบว่าความอบอุ่นนะที่แบบว่าแฟนคลับได้การต้อนรับ
นี่ไง เดินทางมาก็เหนื่อยประมาณนึงแต่ว่าได้กำลังใจจากแฟนๆก็เลยแบบโอ้โหนี่ไงเต็มที่เลยคุณขาพี่แจ็คเดินยาวไปจนถึงดอนเมืองเลยทีเดียว
ครับ เรียกว่าหายเหนื่อยนะกำลังใจแน่นมากคุณผู้ชมซึ่งพี่แจ็คนะครับมีการโพสต์ข้อความนะครับเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อขอบคุณทุกคนว่าขอบคุณมากที่มาหาผมนะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับโชว์ที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมาสำหรับสัปดาห์นี้มันก็ผ่านมาสักพักแล้วที่ผมได้กลับมายืนบนเวทีอีกครั้ง
<laughs> จ้ะ
และผมคิดถึงความรู้สึกนี้มากจริงๆขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยและพักผ่อนให้เต็มที่ในอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับทุกครั้งที่ผมกลับมาเมืองไทยผมจะรู้สึกอบอุ่นมากๆเพราะการต้อนรับที่เต็มไปด้วยความรักและความรู้สึกจากพวกคุณผมรู้สึกเกรงใจเสมอที่ทุกคนต้องลำบากออกจากบ้านมารอผมถึงสนามบินขอบคุณจริงๆที่มอบประสบการณ์แบบนี้ให้กับผมและผมไม่มีวันลืมมันเลยตอนนี้ผมกำลังกลับไปที่โรงแรมจะไปออกกำลังกายในยิมแล้วก็จะเริ่มทำเพลงต่อทันทีเพราะพลังจากพวกคุณทำให้ผมอยากสร้างสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ให้ผมได้มีที่อยู่ในชีวิตของทุกคนจุ๊บๆ
อืม
แน่นอนแฟนคลับก็หวีดในความน่ารักของพี่แจ็คสันนะครับเพราะว่าใส่ใจแฟนๆตั้งใจเขียนภาษาเพราะอยากสื่อสารกับแฟนๆชาวไทยเลยคุณผู้ชม
อื ม
เรียกว่าแฟนคลับได้อ่านก็บอกว่าซึ้งนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าประทับใจเป็นอย่างมากนะครับแน่นอนที่เราบอกไปวันนี้วันที่ 1 ใช่ไหมครับอีก 2 วันก็ไปดูแบบคอนเสิร์ตแบบเต็มๆกันได้นะครับรับประกันความสนุกแล้วก็ความปังอย่างแน่นอนครับ
ครับผม
คนต้องไปเต็มมากเลยนะ
ล้น
แน่นล้น
ล้นแน่นอนบอกเลยทุกคนค่ะใครก็คิดถึงพี่แจ๊ค แม่คิดถึงไหม
คิดถึงแต่ละคนคือมาบ่อยมากนะแต่ทุกคนก็บอกว่าให้การต้อนรับ ย้ายมาทุกวันก็ได
อยากให้มาทุกวันแล้วหนึ่ง
้ ใครมีบัตรตอน
เงินพวกเราก็จะล่อยหล่อไปในทุกวันนะแม่ถ้าเขามากันทุกวันนะแค่นี้ก็แบบว่าเก็บตังค์กันไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะคะน้องในทีมดิฉันถึงขนาดกู้แล้วนะทุกคน
ไม่รู้ไปหรือเปล่าวันศุกร์วันเสาร์นี้
เขาไปค่ะ เขาไม่พลาดอยู่แล้ว
รอชมภาพบรรยากาศ
นะคะในเรื่องของการเปย์